สูงก่อน
ตัวสูงคันนี้นะคะจะเป็นปี สองพันสิบเอ็ด เครื่อง สองจุดห้า เอง ราคาอยู่ที่สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
ยกสูง plus
บาท
ใช่ค่ะ
ผ่อนเท่าไหร่นะ
ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
โอ้โห คันนี้นะคะ คุณสามารถฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่สวัสดีพี่เหมียวนะคะ
สวัสดีค่ะน้องอ้อมนะคะ อ่ะ
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้มีรถกระบะแคปนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องอ้อม ค่ะแฟนเพจนะคะ อืม
ในแบรนด์ที่แบบมองว่า เอ้ย ประหยัด
ค่ะ
ประหยัดในที่นี้คือราคาพี่
ใช่
เพราะว่าวันนี้อ้อมมาในทั้งดีเซลและเบนซินนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวสูงก่อนดีกว่า
ถูกต้อง เอาตัวสูงก่อน
ตัวสูงคันนี้นะคะ จะเป็นปี สองพันสิบเอ็ด
อ่าค่ะ
ตัวดีเซลใช่ไหมอ้อม
ใช่ค่ะพี่เป็นตัวดีเซล
นะคะ เครื่อง สองจุดห้า เอง
ถูกต้อง
นะคะ ราคาอยู่ที่สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
ยกสูง plus
บาท
ใช่ค่ะ
อ่ะฮะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเท่าไหร่นะ
ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
โอ้โห ห้าพัน ต้นๆเนื้ออยู่ที่ประมาณห้าพัน
ใช่ค่ะ
เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าทำงานเงินเดือน หนึ่งหมื่น เงินเดือน เก้าพัน
อืม
ก็ออกได้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโฉมของเขากันสำหรับปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะคะ
ตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมเลยแหละโครเมียม
ถูกต้อง และเดี๋ยวอันนี้จะเป็นสีข้างๆซุ้มล้อจะเป็นสีเทาๆ
ครับผม
เหลือบๆด้วยอะไรนะ เนี่ยเป็นเม็ดๆอะเหลือบๆใช่นะคะ
เหมือนเมทัลลิก เมทัลลิกนะคะ
สวยงามมากตัดกับสีดำได้ดีนะคะ ดูขอบยาง ขอบยางไม่มีเละนะคะ
ครับผม
ขอบยางเดิมออกจากป้ายแดง กระจกมองข้าง ตัดกับสีได้ดีมากนะคะ เป็นโครเมียม
โครเมียมอือหือ
สีคุณจะได้สีก็คือจะเป็นสีดำ จะเป็นสีรถตลาดที่ใครๆก็ฮิตกัน สำหรับคันนี้คันนี้นะคะ คุณสามารถฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทหนึ่ง
ก็สำหรับตัวไททันคันนี้นะคะ เป็นแคปนะคะ เห็นแผนประตูเข้ามาจะเป็นสีเทา สีเทาตัดดำนะคะ คันนี้ด้านหน้าก็เหมือนกัน
จ้ะ
คอนโซลด้านหน้าเทาตัดดำเหมือนกันค่ะ อ่า เห็นไหมคะว่าสภาพสวยสะอาดเรียบร้อยนะคะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆนะจ๊ะ อ่า นี่มีช่องเก็บของด้านในนะจ๊ะ นี่ไม่ใช้ก็ปิดไป แอร์ปรับวิทยุนะคะ ซี ดี เอ็ม พี สาม มีมาครบที่เสียบที่ชาร์จเกียร์ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แจ้งก่อนนะ ที่วางของนะคะ นี่ที่วางของครบเยอะแยะไปหมดนะคะ เบาะหนังดำนะจ๊ะ คันนี้เอี่ยมมากๆ เบาะหนังนะ
จ้ะ
ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆ
อือหือ
ทั้งสิ้นถือว่าใช้น้อยมากๆนะคะ อ่ะ อีกคันนึงนะคะ อ้อมให้ดูบอดี้ภายนอกก่อนเนาะ คล้ายๆกันเลยค่ะ แต่คันนี้นะคะ เป็นเครื่องเบนซิน
ตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ ต้องบอกก่อน
ใช
ราคาอยู่แค่
่
สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
โอ้โห สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
ผ่อนผ่อนต่อเดือนประมาณ สี่พัน นิดๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจอยากผ่อนน้อยผ่อนเบาๆเอารถไปใช้นะคะคันนี้คุณก็สามารถที่จะเอาไปแต่งได้ด้วยนะสำหรับคันนี้จะเป็นโฉมหน้าปี
จ้า
สองพันสิบสี่
ค่ะ
กันจังหน้าจะมีตัวโครเมียมเข้าไปนะคะสำหรับคันนี้มีไฟตัดหมอกนะคะ
จ้าพี่ ถูกต้อง
และมีอะไรอีกน้องอ้อม
ตัวนี้มันเป็น จี แอล เอ็กซ์ เป็น minor change ของเขาไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้นะ
อือหือ
อ่ะ นี่นะคะ สภาพภายนอกนะคะ สะอาดสะอ้านดูแบบไม่ได้มีรอยขีดข่วนอะไรมากนะคะ
ค่ะสีเสมอกันมาก
ไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช่พี่
ไม่มีการลอยเป็นคลื่นน้ำไม่มีนะคะสีเสมอกันเพราะว่าตัวเนี้ยแทบจะไม่เคยทำสีเลยสีเนี่ยเคาะให้ดูบางไม่มีการปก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 คือหนาอันนี้บางเฉียบเลยนะคะไม่มีโดนแน่นอนเห็นไหมคะเสียงกล้องสะท้านนะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะ จ้ะ อือฮึ
คานหน้าเดิมหลังเดิมทุกอย่างเดิมมาดูตัวแม็กคุณดูสิคะแม็กเนี่ยปกติรถปีลึกนะคะปี
อืม
สองพันสิบสี่ หกปีอาจจะมีรอยถลอกแต่อันนี้ไม่มีเลย
ค่ะ อือฮึ
ยางคุณสามารถที่จะใช้ได้อยู่
อ่ะนี่นะคะ
ค่ะ
กระจกข้างโครเมียมมีไฟข้างตรงกระจกนะคะ
ค่ะ
ที่เปิดประตูโครเมียมนะคะ ตัดกับสีตัวรถนะคะ เอาเท่ๆไปเลย
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าลูกค้าเอาไปแต่งเนี่ย บอกได้คำเดียวว่าสวยมากๆเลยนะสำหรับ่คันนี้
ใช มันดูสปอร์ตมันดู
ลงแม็กนู่นนี่นั่นหน่อยนึง
มันดูหรู ส่วนด้านหลังนี่
ด้านหลัง
ไฟหลังก็จะเป็นไฟเดิมออกจากโรงงานไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกันนี่ข้างนอกก็สวยมากข้างในดูสวยเข้าไปใหญ่นะ
นี่ ใช่ค่ะ ข้างในภายในดำนะคะ ภายในดำตัดขอบเทานิดหน่อยนะคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ
ให้มันหรูขึ้นและข้างในเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบพวกรถสปอร์ตอะค่ะแบบเป็นรถเก๋งส่ปอร์ตเวลาลงนั่งเนี่ยสปอร์ตแต่เวลาการขับข้างหน้าเนี่ยอ้อมวิสัยทัศน์มันดีนะ
ใช่ให้มันหรูขึ้น ใช อืม ใช่พี่วิสัยทัศน์ดี
อืม
ด้านหน้านะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ อ่า แคบนะคะทำให้แบบมองมองแล้วมันดูกว้างมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ไม่ให้ไม่ให้เราห่างวิสัยทัศน์มากเกินไปการมองเห็นนะคะ
จ้ะ ค่ะ
นี่ อันนี้มาเรื่อยๆเลยเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ
อือหือ
ที่ช่องเก็บของเก็บของนี่ใช้งานได้หมดนะคะ
ได้รถ
เครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ที่เสียบ ยู เอส บี
ค่ะโอ้โหมีครบ
นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคันนี้อ่ะแล้วคันนี้เมื่อกี้เบาะหนัง อันนี้เบาะผ้านะคะ เบาะผ้านะ สวยๆ สะอาดสะอ้านนะ
อันนี้จะเป็นเบาะผ้าออกจากป้ายแดงไม่เคยหุ้มใหม่เลยเบาะผ้าจากป้ายแดงจริงๆพอถ้าทำใหม่เนี่ยคุณจะเห็นว่าตรงนี้จะไม่มีเพราะอันนี้เน้นมาจากป้ายแดงเลยถ้าเบาะหุ้มใหม่มันจะไม่มีตัดเทา
ค่ะ อือฮึ อืม อ่ะ เหมือนเดิม
ขึ้นไปนั่งใหม่
เข้าไปนั่งให้ดูใหม่ เออ
อ่ะไปดึงออกเราจะให้คุณลูกค้าดูว่าไททันเวลานั่งข้างหลังกว้างนะคะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นที่พอนั่งไปเนี่ยคุณจะติดเข่าแล้วมานั่งเมื่อยลำบากนะคะข้างหลังค่อนข้างที่จะกว้างกว่าประมาณคืบครึ่งสองเกือบสองคืบ
อืม อือฮึ อืม จ้ะ
กว้างกว่าทุกตัวอัตโนมัติเลยนะคะสำหรับไททัน
ค่ะ
เวลาคุณเอาไปเนี่ยนั่งเบาะแคปข้างหลังยังไงอัดได้ถึง สาม คนนะคะ
อัดได้สามคนนะอืม
ห้าคนนะคะนั่งสบายๆไม่เมื่อยแต่ถ้ายี่ห้ออื่นบอกก่อนว่าเมื่อยแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ ก็งั้นวันนี้นะคะ ก็อ้อมขอฝากไททันทั้งสองตัวไว้ด้วยนะคะ ทั้งดีเซลและเบนซินนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทีมงานของอ้อมด้วยนะคะ
ค่ะ
ในช่องกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกช่องทางเลยค่ะ พี่เหมียวกับอ้อมนะคะ
ค่ะ
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
แชทหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ